เด็กป.6 ด่าพี่ต้น ไปดูกันเลยว่าจะจบยังไง แต่กดไลค์ก่อนได้ไหม เรามาแทนหน้าสวยชั่วคราวอีมู55
โอ้ไม่จ้างบันละหรอเนี่ย ยาเบนนั่นไง <laughs> อยากโดนต่อกอ เรามาแล้ว ฮัลโหลเสือกอ้าวด่าได้อ่อนมากเฮ้ยแล้วมีคนมามุงดูเต็มไอพี่ภูผาที่แบนผมไปจากบ้านก็มาเกี่ยวใส่เดียวได้หมดมันปั่น อีควาย ด่าได้แค่นี้เหรออายุ12ละรถอะไรวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> ลูกอะไรสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอี หนอ เธอก็เก่งแต่ปากลองด่าเราสิสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเพราะว่ามันแบนดิระบบแบนคำหยาบนะจะด่ากันทำไม ทำไมเมืองมันดูวุ่นวายวะวันนี้ฉันเป็นคนสวยค่ะโอ้ไม่กอด ดูดิตักไปมั่วเลยอะไรวะนะเฮ้ยรถแมคโครรถแมคโครรถแมคโคร แล้วมันจะเดี๋ยวทำไมมีสแตน นั่งอะไรแบบนี้วะฉันขอขึ้นนั่งด้วยได้ไหมบ้านไหนรับต่อกอ บ้านเราบ้านเรา <laughs> นี่มันรถอะไรของแกวะเนี่ยตามมาหนองอะไรวะอะไรเนี่ยนมเค้กโสดงาบ พี่ภูผาอายุ21แต่อยู่ป .1/3 แกอายุ21หรืออายุ7คือสวัสดี นายชื่อไรอ่ะ ว่าไง ไม่ว่า ภูผา เราชื่อภูเขา <laughs> นี่มันอะไรกันนมเค้กสดงับเขาอยู่ไหนวะเราชื่อภูเขาปอชองนะปอชองโอ้ไม่จ้างบันละหรอเนี่ย เราอยู่ด้วยได้ไหม นายหล่อจุงอ่ะนายหล่อจุงมานี่เขาบอก แล้วก็แบนใช่ไหมยาแบนนั่นไง <laughs> หลอกผมเข้าบ้านแล้วแบนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเรียบเขาบอกอีโมจิสะใจอีโมจิตัวตลก อ้าวอ้าว นายทำงี้อ่ะ กูป.6 เราออกจะน่ารักและน่าเอ็นดูนายทำแบบนี้กับเราทำเพื่ออะไร นายพูดคำหยาบอ่ะ งืองืออีโมจิร้องไห้ไม่มีก็ร้องมา ปลดแบนแล้วทีสุดหล่อ นายแบนเราทำไม เอา อะไรอะไรผมรู้คุณฮะอะไรนะคุณก็ปัน เราพูดจริงจากใจ ไม่เนียนใจเกเร เราชื่อสายทาน ปั่นอะไร เราร้องไห้ในชีวิตจริงเลยอ่ะฮือฮือ ทุกคนในเซิร์ฟช่วยผมด้วย เอ้า นายแบนเราอ่ะเราแค่อยากรู้จักนายเฉยๆ แล้วทำไมเขาต้องมาแบนผมด้วยวะแต่ก็ไม่เป็นไรมันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะแบนเรานะเราไม่ได้ปั่นนะเอาแล้วเขาปลดแบนละเย่เย่นายไม่เอ้า แล้วก็แบนผมอีก นี่มันแต่พี่มีแฟนอะไรวะอะไรเนี่ยนายพี่ชายสุดหล่อพี่ชายสุดหล่อแล้วเขาก็ปลดแบนแล้วผมเข้าบ้านอีกเขาจะแบนอีก เอ้าผมอยู่นอกบ้านแบนได้ไงวะ เอ้าแล้วก็ปลดแบน เอ้าถูกแบนออกจากบ้านโดยที่ยังไม่เข้าบ้านเราไม่เข้าแล้วแล้วเขาสปอนรถนายหล่อจัง รถคันนี้มันไปได้คนเดียวเวนครับ <laughs> วิ่งตามรถก็ได้วะเอาดีเอาดีฉันจะติดตามแกแกแบนฉันฉันจะตามติดชีวิตแกนอกจากแกจะออกจากเกม ฉันจะไม่ตามลำควานกันเลยโอ้โหรถเขาเร่ง speed ไปนู่นแล้ว ทำไมเซิร์ฟมันดูวุ่นวายจังวะนายไปไหนเราจะตามไป ทุกที เอา บ้าน24รับต่อกออะไรวะ ผมนึกว่าเขาออกเกมแล้วเดี๋ยวไปบ้าน24ดีกว่าบ้าน24เรามาแล้วเลมาแล้วอะไรวะอ่ะเติมสระอากดไม่โดน รับต่อกอ นี่มันบ้าอะไรกันวะ คอนไปตอก กลับมาหาพี่ภูผาก่อน พี่ภูผาไม่อยู่บ้านเหรอภูเขามาหาแล้วเนี่ย ภูอะไรไม่รู้ตอนนี้อ่ะเอาบังเกอร์ไปก่อน <laughs> อ่ะพี่ภูผาอะไรอยากโดนต่อกอ เถียรถขวางไปก่อนกับบังเกอร์เอาพี่ภูผาผมอยู่นี่นี่วะเมื่อไรนายจะปลดแบนเราอ่ะ เราจะทำไปทุกที่เราจะตามไปทุกที่ <laughs> ไปไม่ทันวินครับรถเขาเร็ว ขอต่อ เรามาแล้วเรามาแล้วอยู่ไหนมาบ้าน24เรามาแล้วเรามาแล้วโดนแบนอีกวะเรามาแล้วเรามาแล้ว แกใช่เจ้าของบ้านหรือไม่ หรือไม่ใช่ ฮัลโหลแกเป็นใครเนี่ยออกมาบ้านกู ลงมาเร็วบ้าน24เธอมาทำอะไรอีอีแล้วเขาก็เดินหนีฮัลโหลเสือกอ้าว เฮ้ยเฮ้ย ถามดีๆอ่ะด่าเลยเหรอทำไมคนไม่รักฉันเลยในเซิร์ฟนี้แต่เราไม่ได้มาทำนะ อะไรอีกภูผาแต่เธอด่าเราอ่ะ เรามาดูเฉยๆเอาแล้วเมื่อกี้แกด่าฉันแกมาด่าเราอ่ะ เราไม่จบง่ายๆฮ่าฮ่าอยากมีเรื่องเหรอ เอาดีเอาดี ว่าแต่เธออายุเท่าไหร่ด่าได้อ่อนมาก เธออายุเท่าไหร่งั้นล่ะด่าให้แรงๆหน่อยเรา8 ขวบ โตแล้วเฮ้ยแล้วมีคนมามุงดูเต็มไอพี่ภูผาที่แบนผมไปจากบ้านก็มาคนนี้ด่าเราอ่ะ เธอด่าเรา เรา12จ้า เราเธอด่าเราเราต้องได้ด่ากลับ อายุไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดมันปั่น ปั่นอะไร ก็ด่าดี ไม่ด่าขี้เกียจเอารถออก <laughs> พี่ภูผาเอารถไปในบ้านเขา อยากด่าก็ด่า ใจเย็นครับพี่ละด่าทำไม ไม่พี่ภูผาเอารถไปขวางบ้านเขาชอบด่าอ๋อฮะ ฮะ แล้วทางนี้ก็จะด่ากัน สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเอาดิเขาจะด่าผมผมกระตุ้นต่อมการด่าของเขาแล้วท่านผู้ชมเราก็จะด่าผมนะ <laughs> เอาบ้านหลังนี้ถึงกับลบพี่ภูผาผมก็ไปป่วนเขาอีควาย เอาเฮ้ยแต่ไม่รู้สึก ด่าได้แค่นี้หรอขนาดอายุมากกว่านะเนี่ยใจเย็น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 ไม่อยากด่าหมาจ้า เอาอีกเอาอีกฮ่าฮ่าฮ่า ด่าดีอายุมากกว่าแต่ด่าได้แค่นี้ ด่ามาดีใจเย็นพี่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม เอาดีเอาดีครุยอะไรวะ ด่าได้แค่นี้เหรออายุ12แล้วรถอะไรวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> มันตามตักฉันถึงไหนลูกอะไรสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี่โดนเซ็นเซอร์นะผมว่าใจเย็นอี <laughs> โดนรถตัก <laughs> ให้โคตร create เลยว่ารถตักแบบอัศจรรย์วะสเตนเชีย อี หนออะไรหนอหนออะไรวะ <laughs> ฉันชอบเหลือเกิน เอาดิด่าได้แค่นี้เหรอ แต่อะไร <laughs> ดูก็ด่าผมด่าได้แค่นี้เหรอ เราไม่รู้สึกพี่สองคนจะไม่เถียงกันใจเย็นๆ เธอด่าได้แค่นี้จริงๆหรอ <laughs> ตอนแรกก็ถามดีๆแล้วก็สปอนบ้านทำไมเขามาป่วนเราเราก็ต้องป่วนกลับเอาไม่กอดสปอนบ้านทำไมสปอนบ้านทำไมใช้บ้านเขาไหมวะไม่รู้เผื่อไม่ใช่บ้านเขา โลอะไร แล้วรถแมคโครก็ตักไม่หยุดเลยแล้วม้าใครมาเดินกับที่วะเนี่ยเธอก็เก่งแต่ปากร้องด่าเราสิ <laughs> โดนรถแมคโครตักทำดีทำดีแก ว่าบ้านเขาจริงๆผมคลิกชื่อดูแล้วผมนึกว่าบ้านคนอื่นแสดงว่าเราก็บังเกอร์ขวางบ้านได้เอายังไม่คลิกของ บังเกอร์ขวางบ้านบังเกอร์ขวางบ้าน บังเกอร์ขวางบ้านบังเกอร์ขวางบ้านไปเลยมีคนมาปวดช่วยฉันชอบเหลือเกิน บังเกอร์ขวางบ้านไปอีก5-6 อันไปเลยไหนบอกว่าบ้านที่24รับต่อกอ เธอก็เก่งแต่ปาก แล้วไงอ่ะ ใครอีกนี่ แกเรียกเพื่อนแกมาช่วย <laughs> ลารถอัศจรรย์เชียร์นี่ก็มาแล้วเกินแล้วเธอยุ่งไรอ่ะ <laughs> สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม <laughs> ด่าฉันเต็มคาราเบลเลยก็ทำด่าไม่ได้นะดิเพราะว่ามันแบนนะดิระบบแบนคำหยาบนะแล้วรถอันนี้ก็เลิกไม่เลิกตักสักทีสปอนรถทับเลยนี่ <laughs> ขวางไปเลยชอบตักจังเลยนี่ติดบั๊กไปเลย ใช่ไม่ติดบั๊กไหมไม่ติดวะติดบั๊กไหมไม่ติด <laughs> แล้วรถ <laughs> นู่นไปนู่นแล้ว ฮ่าฮ่าแล้วใครมาขับรถผม ล็อกรถ <laughs> แล้วรถผมก็จะหยุดอัตโนมัติลบรถนี่มันวุ่นวายกันไปหมดเลยมาด่ากับเราในบ้านไหม ถึงกับต้องชวนด่าในบ้านเลยเหรอเอาเขาแบนผมแล้วเขาแบนผมออกจากบ้านแล้ว แต่ตัวละครผมมันไม่ปลิวออกเพราะว่ามันแบนนอกบ้านได้จะด่ากับแกในบ้านได้ไงแกลบบ้านแกสิเออแล้วรถอันนี้ก็ไม่เลิกปั่นสักทีนี่ <laughs> สปอนใส่เลย <laughs> ทับจังหวะพอดีเลยนะผู้ชม <laughs> ทำไมต้องด่าเอารถแมคโครออกจากรถผมได้แล้วเราขี้เกียจพออีอี หรือแกจะด่าต่อไม่ได้อยากเอาชนะใครแต่ทำไมเราต้องแพ้กัน แต่ทำไมเราต้องแพ้มัน <laughs> ไปนู่น <laughs> ขอโทษพูดพร้อมกัน ในบ้านเราก่อนไหม ขอโทษพร้อมกันโทษ ขอโทษค่ะ จะด่ากันทำไม <laughs> พอละรู้สึกว่าเขาจะเงียบละไปแล้วท่านผู้ชมสาวน้อย มีแต่คนรังเกียจฉันหลอนอย่างเงี้ย <laughs> ด่ากันมันท่านผู้ชมที่ขอจบคลิปนี้นะใครชอบก็ฝากแล้วก็แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกันโอเคไปแล้วไปแล้ว สาวน้อยที่น่าสงสารไปเร็วไปเร็ว